สวัสดีครับ พบกับผมนะครับทียูสคาร์นะครับวันนี้ทียูสคาร์มีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับก็คือ Toyota Revo ตัวนี้นะครับเป็น 2.4 J Plus นะครับตัวนี้นะครับปี 2015 เจ้าของเก่าอยู่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นรถบ้านๆของจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับเลขไมล์ก็ไม่เยอะเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับให้ทั่วเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ปี 2015 นะครับมีแม็กมาให้พร้อมเลยนะครับตัวนี้เป็น TE37 นะครับรัดด้วยยางเบอร์ 255 50 18 นะครับตัวนี้มีครอบคาลิปเปอร์เบรกมาเรียบร้อยเลยนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ส่วนกระโปรงหน้านะครับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ลายเคฟลานะครับก็แจ้งขนส่งเรียบร้อยนะครับเป็นสีขาวดำนะครับอันนี้ ขับได้เลยนะครับก็สวยงามทีเดียวเลยนะครับ ด้านข้างตัวนี้จะเป็นกระจกโครเมียมนะครับพร้อมกับไฟ เลี้ยวนะครับตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ อักษรไฮลักซ์นะครับ มือเปิดโครเมียมนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับด้านข้างของเรารถคันนี้สวยงามครับไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะครับไม่เคยเคลียร์สีนะฮะด้านหลังก็สวยงามตามนี้เลยนะครับมือจับโครเมียมนะครับ เปิดให้ดูปุ๊บ แม็กไลเนอร์สวยงามครับ ไม่มีร่องรอยการใช้งานสักเท่าไหร่นะครับก็นิดหน่อยนะครับ อึ๊บ ตัวนี้ตะเข็บข้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับสังเกตได้น็อตไม่เคยขยับนะครับมีร่องรอยการใช้งานนะครับปกติทั่วไป ไม่เคยมีการพ่นสีมานะครับ นี่นะฮะจะต้องมีคราบการใช้งานคราบน้ำคราบอะไรเนี่ยนะฮะก็จะถือว่าเป็นรถที่ได้เดิมนะครับ เนี่ยฮะ ตะเข็บเดิมทั้งหมดฝาหลังสรุปฝาหลังเดิม ปลายท่อนิโตครับนี่ ท่อเลสทั้งเส้นนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ ท่อเลสทั้งเส้นเดี๋ยวผมจะให้ดูในกระโปรงนะครับเราจะมาเปิดกระโปรงกันดูว่าในกระโปรงเจ้านี่ แตนเปิดฝากระโปรงมาเรียบร้อยนะครับสิ่งที่เราจะต้องดูก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับก็คือฝากระโปรงดูปกติจะต้องมีสติกเกอร์นะครับของโรงงานนะครับตัวนี้อยู่ครบนะครับไม่เคยมีรอยทำสีรูกลมๆรูกลมๆนะครับภาษาพ่อค้ารถคือน็อตไม่เคยขยับนะครับอันนี้น็อตขวานะครับ ไม่เคยขยับไม่เคยทำสีนะครับสติกเกอร์โรงงานเดิมยังอยู่นะครับ มาดูแถบนี้ฮะแถบนี้เช่นเดียวกันครับ ฝาเดิมจากโรงงานจะต้องมีตาโตโยต้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับแถบนี้ซอกเซิร์กเดิมครับน็อตไม่เคยขยับนะด้านข้างแก้มครับดู ตามขอบมีร่องรอยการใช้งานนะครับ กลมๆครับคานหน้าเดิมๆครับมีร่องรอยการใช้งาน ไม่เคยผ่านการทำสี นี่นะฮะรูกลมๆกลมๆกลมๆแบบนี้นะครับนี่นะฮะแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับแผ่นเพลทของ โตโยต้าจะต้องอยู่ตรงนี้ฮะ สังเกตดูนะฮะแผ่นเพลท ดอกดีเวสเดิมนะครับรถปี 2015 นะครับอันนี้ ก็เรียมๆกันแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องยนต์เจ้าของเก่าไม่ได้ทำอะไรมาเลยครับก็มีเปลี่ยนสายแวคคัมนิดๆหน่อยๆนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ นี่สวยงามเลยทีเดียวนี่เป็นกล่อง ABS นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาเครื่อง ดูจากความสะอาดของห้องเครื่องก็รู้นะครับว่าเจ้าของเก่านั้นดูแลรถมาดีขนาดไหนนะครับ รถประมาณ5ปีดูแลดีๆใช้ได้อีกยาวเลยทีเดียวละครับคราวนี้มาดูแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ปีไหนเอ่ย แบตเตอรี่ตัวนี้ปี61ครับ61กรกฎาคมก็ประมาณ2ปีแล้วก็ยังใช้งานได้อีกสักประมาณปีกว่าๆ2ปีก็ยังใช้ได้นะครับ โอเค เรามาดูด้านหน้ากันแล้วนะครับ ว่ารถไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กับเจ้ารีโวคันนี้นะครับ ภายในตันตันตันเอาละตัวนี้เป็น smart cab นะครับ smart cab เปิดได้นะครับ กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ เปิดเข้ามาปุ๊บก็จะพบกับภายในสีดำดุ นะฮะสีดำดุเข้ม ตัวนี้ บานประตูก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการพับกระจกด้านข้างนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ พับกระจกด้านข้างนี่ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับการพับกระจก การปรับมุมมองของกระจกก็ตัวนี้ฮะ ใช้ตัวนี้ยกปรับเอาได้ทั้งหมดเลยนะครับกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นระบบออโต้นะครับ กดทีเดียวลงเลย กดขึ้นทีเดียวขึ้นเลยนาน แบบนี้นะครับคราวนี้เรามาดูครับว่าภายในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทแล้วกัน จะได้เย็นๆหน่อยสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ โอเคสตาร์ทมาแล้ว สิ่งที่พบเห็นข้างในนี้มี วัด boost นะครับตัวนี้วัด boost ตัวนี้เป็นตัววัด boost นะครับก็แต่งมาสวยงามครับตัวกรอบไทเทเนียมนะครับ คราวนี้มาดูเลขไมล์ครับรถคันนี้ใช้มาเลขไมล์เท่าไหร่แล้ว เลขไมล์ที่ออก 79,164 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับรถเข้าศูนย์อยู่ตลอดนะครับรถคันนี้ออกที่จังหวัดกาญจนบุรีที่โตโยต้ากาญจนบุรีนะครับ เข้าศูนย์ครั้งต่อไป 81,000 กิโลครับเท่ากับว่าตอนนี้ 79,000 รถคันนี้ใช้อีก 2,000 กิโลครับถึงจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็เข้าไปที่ศูนย์ได้นะครับ ตัวเครื่องเสียงนะครับให้มากับ ดีไซน์ที่สวยงามไฟสีฟ้าๆรับกับคอนโซลของตัวไฟแอร์ที่เนี่ยตัวบิดตัวนี้นะฮะก็เป็นสีเดียวกันสวยงามเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ CD นะครับตัวนี้ใช้แผ่น CD ได้หรือจะเป็น MP3 MP3 ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะแอร์แบ็กคู่ครับตัวนี้ มาด้วยถุงลมนิรภัยนะครับสองลูกนะครับก็จะเป็นถุงลมนิรภัยที่ด้านคน ขับและถุงลมนิรภัยที่ด้านคนนั่งนะครับก็จะมี ถุงลมนิรภัยให้2ลูกเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้อ้าวกระจกเป็นยังไงครับถุงพลาสติกตัวนี้เก็บเอาไว้ครับไม่เคยแกะงดงามเลยทีเดียวครับด้านหลัง ผ้าหลังคาสวยงามนะครับไม่มียัน ไม่มีอักขระใดๆทั้งสิ้นนะครับด้านนี้แกะแล้วเปิดมาดูซิมีอะไรบ้าง ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้ เป็นเบาะผ้าลายตะข่ายก็ ด้านหลังจะมีค้ำมีบาร์ค้ำด้วย อันนี้ฮะ ก็ถือว่าเป็นของแถมไปละกันนะครับรถใหม่น้อยๆอย่างนี้ 70,000 กว่ากิโล ในเก๊ะมีอะไรบ้างตัวนี้สามารถที่จะเก็บของด้านบนได้นะครับตัวนี้ก็ดีไซน์ได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านนี้ด้านนี้เก๊ะใหญ่เพราะว่าผมเอาไอ้นี่ออกมาแล้วนี่ คู่มือครับรถคันนี้ออกจากศูนย์ โตโยต้านะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็เป็นรถบ้านๆของเราเนี่ยแหละครับคู่ไม้คู่มืออยู่ครบครับ พอถึงเวลาก็สามารถเปิดดูแล้วก็เข้าไปใช้บริการที่ศูนย์โตโยต้ากาญจนบุรีได้เลยนะฮะอันนี้นะฮะ อันนี้ก็เอกสารต่างๆอ้าวเพลงดังขึ้นมาเลยทันทีตัวนี้ USB ดีอย่างครับ ที่เป็นเพลง MP3 เขาสามารถรองรับภาษาไทยนะครับ เนี่ยนะฮะ รองรับภาษาไทยด้วยเราจะได้รู้ว่า แทร็กที่เราเล่นอยู่นั้นเป็นเพลงอะไรนะครับอันนี้ นะฮะเดี๋ยวผมปิดก่อนแล้วกันนะครับ ปิดตรงไหนโอย ปิดตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจไม่เป็นไรผ่านไป ตัวนี้นะครับก็จะมี แอร์นะครับช่องแอร์สามารถปรับให้เข้าไปที่จะส่องที่ตัวเราที่เท้าและที่ตัวเราด้วยก็ได้นะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวช่องปรับแอร์เอาอากาศข้างนอกเข้ามาตัวนี้ปรับระดับความเย็นนะครับซึ่งจริงๆอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเย็นมากแล้วทีเดียวนะครับ มาดูที่เกียร์ครับตัว J Plus จะพิเศษกว่าตัว J ธรรมดานะครับก็คือตัว J Plus นั้นจะมีโหมด ตัวนี้ครับเขาเรียกว่า Eco Mode กับ Power Mode นะครับก็จะเป็นระบบขับเคลื่อน ระบบเกียร์ที่ทาง Toyota ได้ออกแบบมาให้เราเลือกสไตล์การขับขี่ว่าเราต้องการจะขับขี่ให้ประหยัดพลังงานหรือว่าต้องการความเร้าใจในการขับขี่นะครับ ตัวนี้นะครับกุญแจก็เป็นกุญแจนี่นะฮะครบ2ดอกเลย ตัวนี้มีกุญแจทั้ง2ดอกนะครับแอร์แบ็กสวยงามเลยทีเดียวนะครับด้านนี้ฮะ กล่องเก็บสัมภาระ ก็ดีไซน์ออกมาได้ ใหญ่พอสมควรครับเก็บข้าวเก็บของได้สบายๆเลยทีเดียวนะฮะ ก็ตามนี้นะครับ รถดีครับรถตัวนี้โตโยต้าก็รู้อยู่นะครับเรื่องของการใช้งานแล้วก็เรื่องของการเข้าซ่อมแซมศูนย์บริการเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปทดลองขับขี่กันครับ เอาละครับ คราวนี้มาถึงช่วงทดลองขับขี่นะครับ กับรถ Toyota Revo ปี 2015 เครื่องยนต์ 2.4 ตัว J Plus นะครับตัวนี้ ลองดูนะครับ จริงๆแล้วรถพวกนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับเพราะว่าปีใหม่ๆอยู่เนี่ยรถเข้าศูนย์อยู่ตลอดเวลาเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงครับเรื่องเครื่องเรื่องช่วงล่าง เพราะรถเข้าศูนย์ ทุกรอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็จะมีช่างของ ศูนย์บริการโตโยต้าเนี่ยดูแลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆเนี่ยในการขับขี่อะไรก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมาก นะฮะ เบื้องต้นเกียร์หนึ่งครับ สับสองครับโอ้โหพุ่ง ต้องบอกว่าพุ่งมากครับ ตอนนี้ผมเปิดอะไรเนี่ย Eco Mode อยู่เหรอ อ๋อนี่ขนาด Eco Mode ยังพุ่งขนาดนี้นะครับ ถ้าเราใช้ Power Mode ก็ น่าจะ พุ่งกว่านี้นะครับ โตโยต้าได้เรื่องของ ความจี๊ดจ๊าดนะครับ แรงบิดที่ดี ได้เปรียบในระยะของการออกตัวนะครับก็จะ มีความพุ่งทะยาน แล้วเครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ ให้ในเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วยนะฮะก็ feeling ดีครับ feeling ดีเลยทีเดียวนะครับ จะต้องลอง0 ถึง 100ไหมเนี่ยคงไม่ต้องนะครับ <laughs> เอาละครับถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกคันหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถขับใช้งานได้นะครับบรรทุกได้ใช้งานได้ทั่วๆไปเลยนะครับเพราะคันนี้เป็นกระบะ cab smart cab ซึ่งเป็น smart cab เนี่ยมันจะเปิดได้พอเปิดได้ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นในการที่เราจะบรรทุกของเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารบ้างนะครับ จะลองดู0 ถึง 100ไหมครับ ไม่ต้องมั้งนะเรากระชากไปปื๊ดนะครับ อ้าวขอกด power mode นะครับ โอ้โหมาเลยครับ พอกด power mode รู้สึกว่า หลังติดเบาะขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ สำหรับรถคันนี้ ข้อดีของเกียร์ธรรมดา การขับขี่มันจะได้ feeling กว่านะฮะก็เราสามารถ change เกียร์สับเกียร์ได้ ลากกันยาวๆไปเลยครับ ช่วงล่างก็นุ่มนวลดีไอตัวนี้เป็นยาง แม็กขอบ18นะครับ ยาง255 50 18ก็ ไม่ได้กระด้างเท่าไหร่นะครับแต่ก็ รับรู้ได้ถึงคลื่นบนถนนนะฮะแต่ก็ไม่ได้กระด้างสักเท่าไหร่อันนี้คือรถตัวเปล่าๆที่ไม่ได้มีการบรรทุกอะไรเลยนะครับ ก็ กลับมาที่เต็นท์เราครับ โอเคหนึ่งรอบผ่านไป สำหรับท่านที่ อยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่ จัดไปครับ 420,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ 420,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านจะได้ทุกอย่างที่ อยู่ตรงนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะถ้ามีเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ออกง่ายครับไม่ยุ่งยากเรามีไฟแนนซ์หลายๆไฟแนนซ์ไว้บริการนะครับก็แทบจะมีทุกไฟแนนซ์เลยนะครับก็ ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับท่านที่อยากจะผ่อนสั้นๆนะครับ 2.79% ครับที่นี่ก็มีครับที่นี่ก็มี 2.79% นะครับสำหรับท่านที่อยากจะผ่อนสั้นๆนะครับก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษให้ไม่แพงมากครับ 2.79% ลองดูฮะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับรถคันนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนเพจของ ทียูสด์คาร์ นะครับ 420,000 บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคุยกันดีๆน่ารักน่ารักจัดให้0 บาทเอาไปเลยนะครับก็เข้ามาทดลองชมและขับขี่ได้ที่ ทียูสด์คาร์ ทั้ง2สาขาครับเข้าไปสาขาตรงไหนก็ถ้ารถไม่จอดอยู่ก็ขอให้บอกเดี๋ยวเราจะขับไปให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบอกว่าขอบคุณมากแล้วคราวหน้าเรามีรถดีๆเราจะเจออีกสวัสดีครับ